สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาเคล็ดลับความงามดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะสำหรับคนที่มีปัญหามือเหี่ยวก่อนวัยและแห้งกร้านนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆ เนื่องจากสภาวะนะคะ ที่เปลี่ยนไปของอากาศนะคะ และการที่เราอยู่ห้องแอร์เป็นนานๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกเลยค่ะ ซึ่งบางคนเนี่ยมือเหี่ยวถึงขนาดเพื่อนเรียกยายก็ว่าได้นะคะ วันนี้เรามาทำสูตรดีๆกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ช่วยได้ เพราะสามารถดึงคอลลาเจนนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ให้กับผิวนะคะ รวมถึงเติมน้ำให้เต็มนะคะ ในส่วนของผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องล้างเปลือกส้มให้สะอาดก่อนนะสำหรับการทำวิตามินซี oil กันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันค่ะ เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะของเปลือกส้มมันจะเป็นอย่างนี้ ให้ใช้ส้มที่มีสีสดใสนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือส้มเมนดารินนะ ส้มนะคะก็จะมีกรดนะคะดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือกรดซิตริกสูงนะคะ และก็วิตามินซีสูงด้วยนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสอย่างธรรมชาตินะคะ อย่างแรกเราปอกออกมาเลยค่ะ เราจะได้กลิ่นน้ำมันนะคะ ของเปลือกส้มออกมาเลยนะคะ ทีนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะหั่นเปลือกส้มกัน หั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ใช้การสับก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกับน้ำมันนะคะ น้ำมันที่เราจะใช้นะคะ เพื่อดึงสารสำคัญในเปลือกส้ม นั่นก็คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็คือ ช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวเราด้วยนะคะ จากนั้นเราทยอยใส่เปลือกส้มไปนะคะ มะพร้าวนะคะ สกัดเย็นสกัดร้อนก็ได้นะคะ ทีนี้เราไปตั้งไฟกันนะคะ โดยที่เราจะต้องรองนะคะ ด้วยน้ำข้างล่างว่าน้ำมันมะพร้าวเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ว่าน้ำมันมะพร้าวเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้น้ำมันเสร็จแล้วเรามากรองกันค่ะ เรามาดูสีของน้ำมันกันนะคะ เห็นไหมคะ สีจะสวยแล้วเป็นสีเหลืองสวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสีสวยมากนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นส้มมากๆเลยนะคะ เราสามารถต่อยอดนะคะ ไปทำเป็นเจลก็ได้นะคะ รวมถึงนะคะโลชั่นกันยุงได้นะคะ เพราะส้มนะคะเป็นกลิ่นที่ยุงไม่ชอบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนะคะ รวมถึงทำเจลหน้าใสได้นะคะ บางส่วนมันตกลงไป เราก็จะตั้งให้มันอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาน้ำมันออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปรินกันนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะรินกันนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเราเก็บไว้ได้นะคะ เราไปทำน้ำมันมาเรียบร้อย เราก็จะได้น้ำมันในลักษณะที่แดงๆหน่อยนึงนะเหลืองๆหน่อยนะคะ แล้วทีนี้นะคะ วิธีการทานะคะก็ทาในลักษณะอย่างนี้นะคะ ให้ทานะคะก่อนนอนนะคะ หรือว่านะคะหลังจากเราทำงานกับมือหนักๆมาแล้วนะคะ วิธีการทานะ อย่าทาอย่างนี้นะคะ เพราะมันจะไม่เขาเรียกอะไรนะ มันก็จะยิ่งเพิ่มริ้วรอยนะคะ ให้ทาอย่างนี้ ยุบลงนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันเลยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ